กูเพิ่งเห็นนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย cutscene เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เชี่ยแบบพี่นี่ไม่เคยมี cutscene คนดู เบียร์ลายทุงทุงเซอร์ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทุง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 สาวโฮรา เฮ้ย cutscene คนดู เฮ้ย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  เฮ้ยต่อสู้กัน เฮ้ย จะเร็วอะไรมันทำอะไรมันทำอะไร เฮ้ยเฮ้ย อย่าบอกนะทุงทุงทุงยักษ์มาแล้ว ไอ้เชี่ยทำดีมาก โอ้เป็น cutscene แบบ เหมือนเสกพวกออกมาตีหัวด้วยเพื่อไปสู้กับผักโอ้โห โคตรเฟี้ยวเลยครับคนดูอันนี้ก็จะเป็น cutscene ใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะแล้วผมเนี่ยก็เห็นครั้งแรกด้วยแต่ผมไม่ได้เห็นในตอนที่อัปเดตมันเข้ามาเพราะผมไม่ได้ on นะครับผมอันนี้คือเป็นเหมือนกับหน้าจอที่พี่ prim แกอัดไว้นะครับผมแล้วแกบอกว่ามันมี cutscene นะไอเอฟลองไปดูดิมันว้าวมากเลยนะเว้ย แม่งว้าวจริงคนดูและนี่จะเป็น cutscene แรกของ Roblox ที่ผมเคยเจอเลยเพราะตอน Grow a Garden ผมก็ไม่เจอครับคนดูอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าอัปเดตใหม่มันมีอะไรบ้างนะครับผมไปเริ่มกันเลยฮะ ผักมีเลเวลได้ไงวะ <laughs> นี่กูไม่ได้เข้า map มาสัปดาห์เดียวแบบอัปเดตสัปดาห์เดียวอะมันมีเวลได้ไงวะ <laughs> คือบอกงี้ครับคุณดูตั้งแต่อัปเดตการ์ดเข้ามาเนี่ยผมก็ไม่ได้แบบไม่ได้เข้ามาเล่นบ่อยขนาดนั้นเลยนะครับเพราะว่างานเยอะมากแล้วก็ล่าสุดเพิ่งไปต่างประเทศกับพี่ๆมานะครับผมซึ่งเราก็ไม่ได้เห็นอัปเดตเลยนะสัปดาห์ที่แล้วว่ามีอะไรบ้างแต่ตอนนี้ครับผมอะไรครับเนี่ย incoming นี่คืออะไรเอ่ย Brainrot Invasion อีก1 นาที Battle มันคืออะไรผมไม่รู้แต่ว่ามันกำลังจะมาในอีก1 นาทีครับแต่ระหว่างรอเช็คหน่อยซิมีอะไรอัปเดตไหม ผักใหม่มีไหมแซกตัสเหมือนเดิมสตรอเบอรี่ pumpkin sunflower มังกร King Lemon ไม่มีผักใหม่เหรอสัปดาห์นี้ นึกว่าจะมีแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าจะให้มันมีผักใหม่มาทุกสัปดาห์มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะคุณดูแล้วตอนนี้ครับอีก7 วิครับมาเริ่มนับถอยหลังกันเลยครับ4 3 2 และ1คาบอน คืออะไรวะ คืออะไรวะ มันคืออะไรอะ Nobini King Prepare my Brainrot any coming for you โอ้ Brainrot จะมารัวๆเหรอ Welcome to my story mode Complete story unlock next biome โอ้อันนี้เป็นอัปเดตใหม่เหรอ เฮ้ย อันนี้ผมยังไม่เคยเห็น ไหนๆก็ไหนๆแล้วป่าวะ กูอยากรู้ว่ามันแบบเฮ้ย Commando Apple เดี๋ยวแม่งอัปเดตเยอะมาก ตั้งแต่มีการมากูไม่ได้แบบอะไรเลยครับคุณดู ตั้งแต่มีการมากูไม่ได้ตามเลยนะครับ ผมขอใช้ speed สักหนึ่งอันละกัน เตรียม Robux มาคิดว่าน่าจะพอครับคุณดู มาไปครับ ใช้น้ำยา speed เลย ผมอยากให้มันตัวมันออกมาเร็วๆครับคุณดู speed นะไปฮะทำไมไม่เห็นมันเร็วขึ้นเลยวะ เฮ้ย Plant and Brainrot after fast ก็ถูกแล้วนี่ แต่ไม่เป็นไรฮะ ตอนนี้คือเราปล่อยให้มันไหลๆไปก่อนแล้วกัน คือถ้าเกิดมันยังไม่มีประกาศอะไรขึ้นเนี่ย ผมคิดว่าก็ยังไม่น่าจะมีอะไรมากมายครับ You win this เอาชนะแล้วเหรอ แค่เนี้ย นี่คือ story mode จริงเหรอจันเดียว Brainrot Invasion Imminent เฮ้ย อ๋อ คือมันจะมาเรื่อยๆ ทุก 15 นาที แล้วถ้าเกิดเราชนะเราจะได้ของ โอเค รู้เรื่อง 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 รู้เรื่องกระเบื้องแตก อ่ะ งั้นอันนี้ผ่านไปดูอันต่อไปก่อน อย่างที่ 2 อัปเดตที่เข้ามาในสัปดาห์นี้ Limited Commando Apple มีแค่ 500,000 ชิ้นเท่านั้น ไม่รีรอขออนุญาต ซื้อมาเลยครับ ขอดูหน่อยได้ไหม ว่า Commando Apple เนี่ย มันแบบมีความสามารถรุนแรงแค่ไหน 20 นาทีแต่ทำไมมันเร็วๆวะ Commando Apple มันแป๊บเดียวเองเหรอ พวกระดับ secret ขึ้นไปนี่คือมันแบบมัน 40 นาที up หมดเลยนะ โอเค 9 8 7 6 ขอ damage 20,000 บวก ขอ damage 20,000 บวก ขอ damage 20,000 บวก 3 2 และ 1 oh my god สมแล้วที่มึงเป็น limited edition แต่มึงแพงไปหน่อยนะ 1,300 Robux เลยเนี่ยอีสัตว์ โอเค ตอนนี้นะครับ อัปเดตตรงนี้เนี่ยเราก็รู้แล้วนะครับผมมีตัวใหม่เข้ามานะครับ ก็คือเจ้านี่ฮะ Commando Apple อันนี้ก็จะเป็นผักใหม่นะครับผมที่ใช้คำว่าเป็น limited นะครับผม แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นกิจกรรมใหม่ที่ผมก็เล่นไปแล้วด้วยนะคนดูเดี๋ยวผมพาคนดูมาดูหน่อยแล้วกันว่ามันคืออะไรนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาสินค้าเกี่ยวกับ Roblox หรือเว็บเติมเงินดีๆ เป็นกันเองต้องนี่เลย Boy Pastel Store ร้านจำหน่ายสินค้าและบริการ Roblox แบบครบวงจร บอกเลยว่าร้านนี้มีทุกอย่างตั้งแต่สินค้ายันไปถึงบริการใน map ดังๆของ Roblox เลย ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Grow a Garden Plant vs Brainrot บริการทำ quest ฟาร์มการ์ด Plant vs Brainrot Steal a Brainrot 99 คืน Fish It หรือแม้แต่ Build a Zoo ก็มีเช่นกัน แถมยังมีเกมอื่นๆอีกด้วยนะ และที่สำคัญที่สุด ร้านนี้มีแม้กระทั่งบริการเติม Robux และ game pass ที่บริการรวดเร็วทันใจที่สุดอีกด้วย โอ้โห ดีขนาดนี้ต้องมาใช้บริการแล้วกับ Boy Pastel Store ร้านเติม Robux ที่คุณวางใจ บริการคุ้มค่าปลอดภัย และรวดเร็วครับ ลิงก์จะอยู่ข้างใต้ด้านล่างคลิปนะจ๊ะสำหรับกิจกรรมนี้มีหลายอย่างมากนะครับ ถ้าเป็นของใหม่นะจะมีนี่ 1 2 และ 3 ตรงนี้ครับ เอาเริ่มจากสีเขียวๆ เด่นๆ ตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันครับคนดู อันนี้เนี่ยมันจะเป็น Limited Edition Egg นะครับผมที่เหมือนกับเป็นการขายกาชา คล้ายๆกับขายไข่นะครับผมใน shop เนี่ยแหละ เนี่ยก็จะคล้ายๆกับอันเนี้ยเนี่ยคล้ายๆขายไข่มีมอะแต่อันนี้นะครับผมคือมันได้เงินสูงสุดอยู่ที่ 37K เลย ซึ่งเอาจริงๆผมว่าก็เยอะนะ แต่ว่า มันแพงมากเลยอะแล้วก็ 37K สำหรับผมมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นอะแต่ถ้าเกิดไม่ได้ตัวยักษ์มามันก็น่าสนใจอะขออนุญาตเลยเพื่อคอนเทนต์ผมจัดเลย 10 ฟองครับ ไปฮะ แล้วก็ตรงนี้ครับแอดมิน chest ครับ เอาง่ายๆคนดูครับ ถ้าเราทำ quest ด้านซ้ายผ่าน เราก็จะได้ของรางวัลจากแอดมินที่ค่อนข้าง OP เลยนั่นเอง ก็จะมีตั้งแต่ของผมเนี่ยคิว1,000 นะครับ open 5 การ์ด buy 50 เกียร์ buy 100 seed play 5 ชั่วโมง open 15 การ์ดทำปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ คนดูก็จะได้ของมาจากใน chest นี้นั่นเองครับ อันนี้เข้าใจง่ายๆเลยครับคนดู ต่อมาครับ อันนี้กิจกรรมเดิมผมทำไปแล้วนะครับผม และอันนี้ครับกิจกรรมก็เอาจริงๆคล้ายๆกับเดิมนะครับ ครั้งที่แล้วมันเป็นเอา brainrot เข้าคุกใช่ไหมแต่อันนี้ครับเป็นการจับ brainrot มาวาดภาพ กูเพิ่งเห็นนะเนี่ย แอดมินเจนเดียวกับแอดมินเลนเหรอ โอเค อ่ะ แต่ช่างแม่งมันครับ เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆก็คือกิจกรรมนี้เนี่ย เราก็แค่หาตัว brainrot นะครับผมมายัดใส่นะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ผ่าน quest นะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยผมขาดแมทใช่ไหมแมทโต้อ่ะผมไม่มีผมขออนุญาตกด skip เลยแล้วกัน 39 Robux ครับผม ฟับ แล้วก็ขึ้นมาครับอีก 4% นี่ แล้วก็ต่อมาเป็นหลุยทาฟิโอข้ามได้ครับข้ามได้ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับผมว่ามันเป็นยังไง แต่จริงๆคนดูเห็นภาพมันก็น่าจะ get อยู่นะครับ เพราะมันคล้ายๆกับของเดิมเลยนะครับ ก็คือเอา brainrot มายัดใส่นะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะได้เป็นของสุ่มออกมานะครับผมซึ่งของดีสุดจะเป็น 3 อย่างนั้นเป็น Pie and Painting Seed อุ้ยอันนี้เป็นผักใหม่นะ เป็นผักใหม่ที่ไม่มีนะ ไม่มีขายนะคนดู เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะดวงดีได้มันหรือเปล่านะคนดู มาฮะ เหลืออีกน่าจะรอบสุดท้ายนะครับ พิซซ่ากุสตูนี่ปั๊บ ได้เลยออกมาครับ Brainrot Delivery Mister Pie Seed อุ้ยโอ้ได้หมดเลยเหรอ ใช่เหรอ Monetary โมเนไม่ได้ครับคุณดู ไม่ได้ครับ ไม่ได้ monetary ครับ ไม่ได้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  monetary แต่ได้เป็น pineapple ครับ นี่ฮะ pineapple มา แล้วก็มิสเตอร์นี่ได้มาเหมือนกัน <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน่อยซิราคาโอ้โหแม่ 1K ต่อวินาที โคตรกระจอกเลย อ่ะแต่ไม่เป็นไรฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูผลใหม่กันดีกว่าครับคนดูว่ามันเป็นยังไงนะ ผมอยากรู้มากเลยตอนนี้ pineapple นี่ลงไปเลย ฟับ ตอนนี้เดี๋ยวเรารอให้ต้นมันโตขึ้นมานิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมใช้ถังน้ำรัวๆเลยครับ โอเค ใกล้แล้วครับคนดู ใกล้แล้วครับ อีก1 นาทีสำหรับ Pie a Printer มันอยู่ในระดับไหนวะ มันไม่มีด้วย เนี่ย มันไม่มีคนดู Pie a Printer คือไหน แล้วผมจำได้ผมมี King Lemon แล้ว ผมจำได้ ไม่มีเหรอวะ ไม่มีได้ไง7วิครับ และ กำลังจะออกมาใน4 3 2 และ1โป๊ะ 5.9K พ่ามึงไง คุณดูมันไม่มีบันทึกอ่ะมันเป็น limited มาเลยไม่บันทึกหรอ โอ้โหกูเหลือจะเชื่อแต่นี่ก็มีบันทึกนะ เนี่ยมันไม่มีบันทึกเว้ยช่างแม่งมาแล้วกันครับแต่เราก็ถือว่าเราได้เห็นแล้วนะว่ารูปร่างมันเป็นยังไงแต่ damage แม่งกากมากเลยคนดูกากมากๆแล้ว <laughs> แต่หน้าตามันน่ารักอยู่ดูดิหน้าตามันเอาเรื่องเลยนะมันอย่างเงี้ย มันทำหน้าอย่างนี้เลยอ่ะ อ่ะนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ผักใหม่นะครับและตอนนี้มันก็ถึงเวลาแล้วนะครับผมที่เราจะมาซัดนะครับผมนี่ไข่เก่าๆไข่เก่าๆเคลียร์ไปก่อน <laughs> เคลียร์ไข่เก่าๆของคนดู เฮ้ยลอสตาราเลตอสอันนี้ดีเก็บไว้ก่อน rebirth ใหม่กูยังไปไม่ไหวเลยนะตอนเนี้ยยังไปไม่ไหวเลยนะครับโอเคแม่งเต็มอีกแล้วเต็มก็ขายครับ sell my brainrot ครับไปโอเคคนดูมาถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องมารำแล้วก่อนอื่นเราต้องเคลียร์การ์ดทิ้งก่อนครับไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ ถ้าดวงมันจะมาเดี๋ยวมันได้เองกูบอกเลยการ์ดโคตรเกลือนะครับแต่แม่งดีแม่งดีถ้าแม่งได้ของดีนี่แม่ง work เลยนะครับแต่เราเกลือไปหน่อยนะคนดู ปั๊บปั๊บอุ้ยอุ้ยมีแสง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 อย่างนี้หรือว่า
ว้าว
เหลือการ์ดอีกอันวะ เหลือการ์ดอีก4อัน อุ้ย เฮ้ยอะไรอะแสงอะไรอะ อ๋อแสงบอสกูตกใจหมดเลยเหลืออีก4แพ็คเอาให้หมด แสงเยอะกูก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะดีใจเลย ได้ไงอันนี้เหรอดีเหรอฮะอันนี้คือดีใช่ไหมแต่มันดูแสงมันวิบวับเวอร์มากเลยนะ Battle Up เนี่ย อุ้ยอันนี้พืชละตีนดีดีดี ไม่มีแม้แต่แสง <laughs> ไม่มีแสงมาอีกแล้วกูไม่เคยเชื่อใจแสงได้เลยเอาจริง โอ้โห ทุเรศ ยังไม่เคยได้ของดีกับเขาเลยแต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้เราต้องมาพึ่งกับนี่แหละครับ ไข่เขียวของเราเราต้องการ 1% นะคุณดูเราต้องการ 1% ของตรงนี้นะฮะนี่ครับเอามาเลยเหรอกูกดผิดเดี๋ยวกูลั่นเดี๋ยวกูลั่นเดี๋ยวกูลั่นปัง โอ้โห 35% ได้ไหมตัวเดียวก็ได้ตัวเดียวก็ได้คลิปมันจะได้ไม่เฟลตัวเดียว ไม่ได้ แม่จ๋า โอ้ย2,000 Robux เลยนะ โอ้ยตัวขวาสุดอะเมื่อกี้ สัตว์ หมดแล้วชีวิตกูพังหมดแล้ว อันสุดท้าย 1% ชีวิตแม่งเสงเคงว่ะคนดู ลองเดินไปดูบ้านเพื่อนก่อนได้ไหมอยากเห็นบ้านเพื่อน สวัสดีเพื่อน โอ้โห ฮะ Mango 700,000 damage ฮะ800,000ต่อวิคูณ56 8.6 billion โอ้โหกูจะเป็นลมแล้วว่ะคนดู นี่กูกำลังสู้กับอะไรอยู่เนี่ย อ่ะคนดูสำหรับในสัปดาห์นี้ก็ เป็นอัปเดตที่น่าสนใจนะครับสำหรับ น้องวาดรูปนะครับแล้วก็ เกลือนะครับเกลือแบบเกลือไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะครับผม ถ้าชื่นชอบกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจกันด้วยกันเนาะเจอกันคลิปหน้านะคนดูวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แม่